ไม่ใช่
ดูนี่เนี่ยเป็นแถวเลยนะ ขาวจุลุจุเอาเม็ดใหญ่ๆไป เออ ดูดิเป็นน้อยๆเต็มเลย นี่ อันนี้ใช่ไหมนี่ไม่ใช่ ดูดิเม็ดน้อยๆเต็มเลยนี่ ดูดิ เม็ดน้อยๆเต็มเลย เราก็เหลือแต่เม็ดใหญ่ๆแค่นี้ สองเม็ดนี่ เหลือเม็ดน้อย นี่แต่เขียวนี่ใช่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่ มันจะเยอะเกิน โอ้ยดูดิ เม็ดขาวๆเต็มเลยพี่น้องเลย ดูดิ ดู ดูเม็ดขาวๆเต็มเลย โงกแดง ไปปิดคลิป